ทำโน้ตไม่ทัน เนื่องจากว่าพวกเขาต่อเพลงเร็วกันมากครับผม เช้าก็ตื่นไม่ทัน โน้ตก็ทำไม่ทัน <laughs> อยากต่อเพลงกันเร็วเองก็ไปเขียนโน้ตเองเนี่ยทุกคนก็สุมทุมพุ่มไม้ของใครของมันนะครับ ปรากฏว่าน้องฟูนมาเล่นไม่ได้ แล้วก็โยกไอ้ที่เป็นโซโล่ลูกโซโล่ทั้งหมดอะมาให้ดาเล่น กูเชื่อมือดา นี่ทุกคนขนาดเขียนคอร์ดให้เขายังต้องมาแปลงเป็นภาษาไทยอีก <laughs> ดูความกากของเขา
หนูรักพี่ดาวมากๆค่ะ
ต้องบอกว่าคุณหมูใส่ยับเลยนะทุกคนมันคือเพลงประกวดนะครับ เราก็เลยไม่ออมมือแหละ ตึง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 ขยับคอด้วยสามสี่ดื้อ ดึงดื้อดึงไม่ สวัสดีผู้ชมเลฟซีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ดาแดดเดียว นี่ครับ ตอนนี้ดาแดดเร็วและเพื่อนๆของเขากำลังประสบปัญหาเป็นผู้ประสบภัยโน้ตเยอะเกินโน้ตเยอะโพดนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่แค่พวกเขานะครับคุณหมูทำโน้ตไม่ทันนะเนื่องจากว่าพวกเขาต่อเพลงเร็วกันมากครับผม โอ้โหเหลือเชื่อเลยที่แรกคิดว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เราจะมัววุ่นกับการต้อนรับเขตมาเยี่ยม แล้วเราก็จะหายไป สองสาม วัน แล้วก็ต่อเพลงช้าได้จบพอดีในสัปดาห์นี้ ปรากฏว่าท่านผอเมตตาครูหมูนะครับพอไม่ได้ซีเรียสกับครูหมูมากก็คือเรียกประชุมครูหมูก็ไม่ค่อยได้เข้า แล้วก็พอลาเขตมาเขาให้หัวหน้าฝ่ายไปต้อนรับครูหมูก็ไม่ได้ไปนะแล้วก็พวกจัดสถานที่พวกครูเขาจัดการเองหมดครูหมูก็เลยมีเวลาเต็มที่ในการซ้อม แล้วเด็กๆเขาไปไวมากทุกคน ปรากฏว่าเขาต่อเพลงช้าจบตั้งแต่เมื่อวานครับผม โอ้โหเหลือนักร้องคนเดียว เออนักร้องยังตกกระลุกอยู่เลยนักร้อง อ่าต้องฝึกบ่อยๆไม่เป็นไรนะครับ เพลงลูกทุ่งมันมันมันร้องยากนะต้องบอกว่าเพลงลูกทุ่งมันร้องยากจริงๆนะครับมันไม่ใช่การร้องกะโหลกกะลาแล้วก็ร้องได้ ยิ่งเป็นเพลงที่เราคัดมาเนี่ยมันคือเพลงประกวดนะครับ เพลงประกวดจะเอาเพลงแบบง่ายๆมาก็ไม่ได้นะดาเนาะแบบดาร้องปีที่แล้วนะโอ้โห อืมกรรมการระดับเขตด่าแหลกเลย เหมือนเขาอัดอั้นตันใจมากไม่เคยด่าเรามาก่อนเลยในชีวิตเขาก็ด่าเรามาเต็มที่เลยไม่ไม่ได้ด่าเขาบอกคอมเมนต์คอมเมนต์ติอะไรประมาณนี้นะนะอ่ะปีนี้เอาใหม่นะครับหลังจากที่ต่อเพลงช้าจบเมื่อวานนี้เจอเพลงเร็วเลยครับผมนี่เพลงเร็วตอนนี้คุณหมูทำโน้ตไม่ทันนะคุณหมูกะว่าอ่าเมื่อคืนนั้นมีเวลาน้อยนะครับเพราะว่าเราต้องรีบนอนด้วยเช้าจะได้ตื่นมาต้อนรับแขกปรากฏว่าเช้าก็ตื่นไม่ทัน โน้ตก็ทำไม่ทัน <laughs> มันมีอะไรทันบ้างเนี่ย เออคุณหมูทำโน้ตมาก็คือมันต้องแปลงโน้ตนะเด็กๆเขายังอ่านโน้ตไม่คล่องนะครับก็ต้องแปลงโน้ตมาแปลงโน้ตมาถึงแค่ท่อนหนึ่งแค่นั้นนะครับแต่ว่าเด็กๆเขาต่อได้เร็วเกินคาดครับตอนนี้อยากต่อเพลงกันเร็วเองก็ไปเขียนโน้ตเองเนี่ยแปลงโน้ตกันเองนะครับตอนนี้ทุกคนก็สุมทุมพุ่มไม้ของใครของมันนะครับของคนอื่นไม่อะไรนี่มาดูของดาแดดเดียวครับทุกคน โอ้โหโน้ตอย่างเยอะ ไม่เคยทำโน้ตอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนยิ่งกว่าแตรวงอีกครับสองแผ่นด้วย โน้ตสองแผ่นด้วยของดาของดานี่ดูดูเดี๋ยวดูดูโน้ตกระเบ็ดสองชั้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยทีแรกคิดว่าน้องฟูนจะมาเล่นได้เอาจริงตอนที่ออกแบบเพลงเนี่ยคิดว่าน้องฟูนจะมาเล่นได้ผมก็เลยแบ่ง part ให้คีย์บอร์ดสองเครื่องผลัดกันโซโล่ไปทีนี้ปรากฏว่าอ่าน้องฟูนมาเล่นไม่ได้แล้วก็ให้ให้เจ้าเจ้าฝนมาเล่นแทนนะครับฝนก็ยังเล่นไม่เก่งเท่าไหร่ก็เลยให้ฝนรับผิดชอบอ่ากดคอร์ดง่ายๆไป sound string ไปแล้วก็โยกไอ้ที่เป็นโซโล่ลูกโซโล่ทั้งหมดมาให้ดาเล่นกูเชื่อมือดา ครูเชื่อว่าดาคือ number one ของวงเราลูกดาสู้สู้ดาสู้ตาย ดาไว้ลายสู้ตายสู้สู้
ครูหนูอยากบอกกับพี่ดาว่าพี่หนูรักพี่ดามากๆค่ะ
<laughs> ให้กำลังใจเพื่อนหน่อยครับ
สู้ๆนะเพื่อน สู้ๆนะ
<laughs> อันนี้เยอะจริงๆนะครับไม่ไม่ไม่ได้แกล้งอวยเล่นนะมันคือแบบโอ้โหมหาศาลมโหฬารเลยนะครับทุกคนเยอะโคตรเยอะเลยอย่างเพลงช้าก็เยอะเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ยอุยุอัญญะเต็มไปหมดเลยของคนอื่นมีนิดเดียวนะครับของคนอื่นมีแค่ลายตอดลายสอดประสานแค่นั้นเครื่องเป่า แต่คีย์บอร์ดรับบทนำ
มันจะมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งค่ะ
ครับผม โน้ตก็นี่ไงโน้ตสระไอโน้ตไอ โน้ตใดโน้ตใด <laughs> แปลงเนี่ยเวลาเวลาแปลงโน้ตเราแปลงในเอในในไซบีเรียสก็ได้นะทุกคนแปลงแล้วก็แล้วก็พิมพ์ใส่นี้เลย อ่าจะได้ไม่เสียเวลาให้เด็กๆมานั่งแปลงแบบนี้ด้วยนะครับก็คือถ้าเรามีเวลาเราทำเองแต่ถ้าเราไม่มีเวลาอย่างเงี้ยอย่างพวกเขาต่อเพลงเร็วเกินคาดอ่ะแล้วครูหมูแปลงโน้ตยังไม่ถึงพวกเขาก็มานั่งเขียนเองก็นั่งเขียนไปสมหน้าอยากต่อเร็วแล้วก็ทีนี้พอเรารีบๆมันก็จะมีมีผิดบ้างพลาดบ้างอะไรเงี้ย นะอ่ะดาสู้ๆบ่นหน่อยไหม ดาเขาไม่บ่นหรอกดาเขาดาเขารักครูเขาไม่บ่นหรอกเออครูจัดอะไรให้ดาเขาได้หมดแหละ
ปิดกล้องปุ๊บ
<laughs> อันนี้ลายอะไรครับคุณนั่งเซ็งๆหมอบหมอบเป็นหมาหงอยเลย ลายทอมโบนนี่ของปาล์มเขาไม่มีปัญหานะปาล์มปาล์มนี่ตอนนี้ตอนนี้เขาเป็นตัวทักนะครับผมเพราะว่าครูหมูเขียนโน้ตผิดตรงไหนเนี่ยปาล์มเขาจะทักก่อนเลยนี่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับบางคนเขาไม่กล้าตัดสินใจว่าเฮ้ยตัวนี้ผิดหรือไม่ผิดนะครับแต่ของปาล์มนี่แบบเวลาที่ครูหมู เขียนโน้ตผิดเนี่ยอะไรเขาจะทักก่อนเลยไอไฮยีน่าฝูงนี้เขาทำอะไรกันครับผม
ไม่
อันนี้ลายอะไรลายอะไร ทำเป็ดกับ ทำเป็ดกับ เทนเนอร์นี่ไอพวกไม่มีโน้ตนะครับก็จะนั่งจ่องอยู่นะครับคิดถึงแม่ไหมลูกตอนนี้ ไม่ <laughs> ดอมแม่ด่านะครับคนนี้ เอออันนี้ก้าวพ่อตบครับผม <laughs> ส่วนวันนี้สมาชิกทีมงานของเราก็มาครบนะครับนักร้องพี่เกรซและก็น้องอมปอนนะครับอมปอนอมปอนนี่ยังไม่มีบทมาหลายวันแล้วเพราะว่ายังไม่ได้เขียนบทให้เขานะส่วนมือกีตาร์ครับพี่เมย์เออแล้วก็ช่างเบียร์นะครับช่างเบียร์ ตอนนี้ก็ไล่คอร์ดนั่งดูคอร์ดไปนั่งดูคอร์ดไปนั่งดูคอร์ดเพื่อให้เล่นทันเวลาที่เขามาซ้อมเวลาเขาซ้อมรวมเราจะได้ไม่งงเพราะว่ามันฉุกละหุกมากส่วนลายนี้ อ่าพี่ ชื่ออะไรวะ <laughs> พี่หนูดีเขาจะก็จะช่วยน้องฝนนะครับน้องฝนเขาก็ต้องแปลงนะครับ
ช่วยอะไรไม่ได้เลยครู
นี่นี่นี่ทุกคนขนาดเขียนคอร์ดให้เขายังต้องมาแปลงเป็นภาษาไทยอีก <laughs> ดูความกากของเขา <laughs> ปกติแล้วเวลาเขียนคอร์ดเนี่ยเราจะต้องกดกดคอร์ดได้เลยเนี่ยคีย์บอร์ดกดคอร์ดกดโน้ตได้เลย
คือ หนูอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไร
แต่ว่าเราต้องแปลงอ่ะบางบางคนไม่รู้คือไม่รู้จริงนะอย่างอย่างโน้ตตัว D เนี่ยอย่างโน้ตคอร์ด D เราจะต้องกดโน้ตอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาเรียนโน้ตภาษาไทยมานะครับส่วนภาษาไอ้นี่เขายังไม่ไม่รู้แต่ว่าพวกนู้นเขาจะเขาจะชำนาญแล้วนะครับเขาจะกดได้สบายสบาย B minor B เท่ากับ T ไม่ต้อง minor ก็ได้อ่าเราไม่ต้องสนใจ minor เวลาเรากดโน้ตตัวเดียวแต่ว่าถ้ากดเป็นคอร์ดเราต้องสนใจ minor
ครูนี่ตัวอะไร
อันนี้ตัวอันนี้ตัวซอน
I love คือครูไม่ใช่ตัวซ้อน
I love โบ <laughs> คุณแฮปปี้ครับคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
แป้งโน้ต
แปลงโน้ตอย่าลืมบอกน้องด้วยนะเล่าให้น้องฟังเรื่อยๆว่าตัวนี้ต้องเป็นเสียงนี้เสียงนี้เสียงนี้นะน้องก็จะได้เก่งด้วยนี่แต่ครูเชื่อว่าน้องได้อยู่แล้ว เนี่ยน้องเจเจเนี่ยเขาคือสุดยอด number one ในรุ่นแล้วนะครับผม อะไรครับ คุณกากเอ้ยคุณฝน
ไปหมดเลยใช่ไหมคะตรงเนี้ย
หมดเลยหมดเลย
ปาก
อ่าครูจะได้ไม่ต้องมาซ้ำอีกรอบนึง
สู้ๆนะ สู้
บอกให้เขียนตัวเล็กๆหาอะไรมาลองอ่ะเวลาเขียนกับปูนกระเบื้องแล้วมันนี่มันลื่นลูกดาสู้ๆลูกลูกดาสู้ๆลูกดาสู้ตาย
มาเล่นยังไงนะคะ
มันเล่นไงกูก็ลืมเหมือนกัน อ่าต้องบอกว่าคุณหมูใส่ยับเลยนะทุกคนมันคือเพลงประกวดนะครับเราก็เลยไม่ออมมือแหละเรามีไอเดียอะไรแต่ละปีเราจะใส่ให้ยับไปเลยแล้วก็แต่ว่าต้องประเมินกำลังเด็กก่อนนะอย่างเช่นอ่าปีเนี้ยปีเนี้ยเรามั่นใจว่าคีย์บอร์ดเราเราเล่นได้คือมั่นใจว่าคีย์บอร์ดเราเก่งก็เลยใส่โน้ตให้เขายับเลยส่วนเครื่องเป่าก็พอประมาณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่เยอะก็คือกลองนะครับ นะกลองคุณหมูใส่ให้แบบสะบั้นหันแหลกเลยเพราะว่าเรามั่นใจว่าคือก้าวอยู่กับเราตลอดเราจะฝึกให้เขาตอนไหนก็ได้อะไรประมาณนี้นะมีโอกาสเล่นได้แน่นอนนะครับส่วนเครื่องอื่นก็ drop ๆเบาๆตามฝีมือของพวกเขาไปนะครับแต่ว่าในในในที่นี้ทุกคนที่ได้รับคัดเลือกมาเขาเขาเก่งกันอยู่แล้วนะครับนะก็เลยได้โน้ตที่แบบค่อนข้างที่จะ หนักนิดนึงอ่าเล่นไงนะครับ <laughs> เออดึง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 นี่มีซาวจีนมีซาวอินเดียด้วยนะครับเราจะไปแดนพลตะกันนะครับ เออเล่นไปเล่นมางูออก <laughs> เหลือแต่เบสเล่นดึงดืด
ครูคะ
กระดึงดืดกระดึงดืด
งูค่ะ
ทำไมครับ
เขานอนไร้เหมือนงูเลยเวลาเป่า
<laughs> เออว่ะ อันนี้อันนี้
เขาจะเต้น
เชื้อชาติไทยสัญชาติงูนะครับผม <laughs> เวลาที่เขานั่งเป่าอยู่เดี๋ยวเขาจะเลื้อยตกเก้าอี้ไปทั้งๆที่คนอื่นเขานั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ อ่ะว่าไปตึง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 ทำคอขยับด้วยสองสามสี่เอ้าตึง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 ขยับคอด้วย ได้ไม่ได้
เหมือนไอ้นั่นอะดาดึงดื๋ย
เออดึงดืดอ่ะสามสี่ดืดดึงดืดดึงไม่เล่นด้วยดิโอ้โหอะไรวะไม่เก่งเลยเดี๋ยวให้น้องฝนมาโซโล่แทนเลย
ไม่เอาครูเกรงใจ
เก่ง <laughs> เอ้ยอย่าไปเกรงใจลูกเราเรามีฝีมือเราต้องโชว์
สี่แล้วนี่ไปเลยใช่ไหม
ใช่ มันมันจะสี่มันจะตึงดึงตึงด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 ึง ไปบัตรที่ห้า ดึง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  คือเราไม่ต้องซีเรียสตรงนี้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยพวกเขาเปลี่ยนคอร์ดมาเราจะรู้เองว่าเราต้องเราต้องเปลี่ยนตรงไหนเราแค่จำให้ได้ว่ามันเล่นแบบไหนก็พอเดี๋ยวเวลาทุกคนทุกคนเขาเปลี่ยนคอร์ดเปลี่ยนโน้ตเราจะรู้ด้วย sense เราเอง อะไรนะลูก
แล้วนี่คืออะไรคะ
ดูดูของสามพยางค์แทนมันเป็นโน้ตเดียวก็ก็เขียนโน้ตเดียวอย่างเช่นโน้ตล่างเป็นโดข้างบนเป็นมีก็เขียนโดมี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 ก็เป็นโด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 ข้างบนไม่ต้องดูอันนี้น่าจะน่าจะเด้งมามันเด้งผิดนี่ส่วนแบงค์อันนี้นะครับทุกคนนะที่ครูหมูเคยรีวิวคีย์บอร์ด เอ็กซ์ พี เอส สิบ กับแก้มบุ๋มไปแล้วครูหมูบอกว่าเล่นไม่เป็นก็วันนั้นได้มาได้มานั่งเล่นอยู่คนเดียวนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับนะขอบพระคุณพี่ๆที่ทำคลิปสอนไว้นะครับคลิปคลิปสอนไว้ที่ในช่อง YouTube ครูหมูก็ดูนู่นนี่อ๋อรู้แล้ว เพิ่งรู้ว่ามันมันเจ๋งมากเลยทุกคนนี่คีย์บอร์ดอันนี้มันเจ๋งจริงนะครับมีตัวปรับ cut off resonance attack release chorus reverb อันนี้ใส่เอฟเฟกต์ได้แล้วก็มีเสียงนู่นนี่นั่นนะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็น
ดึงดุยดึงดุย
อ่า เป็น sound กลองเรื่อยๆแล้วก็จะ save bank ได้นะครับ save bank ก็คือ save เสียงที่เราต้องการได้เพราะว่าถ้าปกติแล้วอ่ามันจะต้องกดหาเสียงบางบางทีเสียงอยู่ที่ร้อยอันดับร้อยเราก็ต้องกดเป็นร้อยครั้งหรือไม่ก็กดเกิดหมายเลขร้อยลงไปนะแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องนะครับเราก็ save เสียงที่เราอยากจะเราจะเราใช้บ่อยเอามาไว้ข้างหน้านะก็คือพอถึงเวลาก็กดเบอร์หนึ่งอ่าเสียงนี้เบอร์สองเสียงนี้ก็ได้แล้วนะครับหาวทำไมครับกลับบ้านไปนอนไหมครับ <laughs> อ่าโอเคซ้อมต่อ